ครับผมอาบัมนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดคุยเฉยๆนะครับ เพราะว่ามีคนถามมามากว่า เฮ้ยทำไมไปทำอะไรมาหน้าใสขึ้น ต้องต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ของบัมอ่ะ บัมว่ามีภาวะการเป็นแบบเหมือนแบบสีสีผิวไม่สม่ำเสมอ แล้วก็เป็นสิว เป็นสิวในที่เนี้ยคือเป็นสิวตั้งแต่ ตอนตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งแต่ จำความได้ประมาณป หก ครับ จนจนมาถึงอายุสามเกือบยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ย สิวก็เยอะมาก แล้วก็เข้าหาหมอสิวตลอด คือก็กินยาพวกสเตียรอยด์ตลอด แล้วก็กดสิวอะไรเงี้ย บอกไว้เลยนะว่าว่าของบัมอ่ะ กดสิวเยอะมาก ไปครั้งหนึ่งเกือบ ไปครั้งหนึ่งต้องคลินิกต้องคิดตังค่ากดอะครับ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ แล้วก็ มันมันเหมือนแบบเหมือนฮอร์โมนเรามันไม่ค่อยโอเคมั้งครับสมัยตอนเด็กๆอะครับ ก็ ตอนนั้นก็เลยก็เลยตัดสินใจว่ายอมหน้ายอมหน้าเหียกนิดนึง ประมาณประมาณตอนอายุยี่ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยเพื่อนบอกว่าหยุดหยุดใช้หยุดหาหมอหยุดหาหมอพวกคลินิกอะไรเงี้ย ผมก็เลยหยุดแล้วผมก็ลองมา ใช้กดสิว แล้วก็ใช้ไอ้น้ำยาที่มันไอ้เป็นหัวเชื้อครับ แล้วก็ทำไปแก้อักเสบอะไรเงี้ย แล้วก็หันมากินอะไรพวกวิตามิน แล้วก็พวกคอลลาจงคอลลาเจนเนี่ยเพิ่มมาเพิ่มมากขึ้น ต้องบอกเลยว่ามัน มัน work จริงๆ แล้วก็มันทำให้ผมอ่ะ เอาจริงทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีสิว มีสิวเป็นปะปลาย เหมือนเหมือนแบบเป็นเป็นเป็นสิวในการที่เราแต่งหน้าของเราเอง แต่ตอนเนี้ยแต่ก่อนเนี้ยรูขุมขนของผมอ่ะมันใหญ่กว่านี้อีกเยอะมาก แต่โชค คือเออโทรศัพท์อ่ะผมเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อย แล้วรูปอ่ะก็ไม่เคยได้เก็บเข้าไปในนั้น และอีกอย่างหนึ่งในในที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่า ใช้ฟิลเตอร์ ใช้แบบหน้าเบลอๆสมัยสมัยก่อนที่เป็นโน้ตหกอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบสามารถทำแบบหน้าแบบหน้าเนียนได้ทำทำวีได้อะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่เนี้ยมันดีขึ้นมันดีขึ้นทันตาเลย แล้วก็ แล้วก็ได้มาแบบได้มาเจอของของตัววีเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นวิตามิน มันมีคอลลาเจนมีทุกอย่างเลยที่มันครบ แล้วมันก็ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดร่างกายมันได้วิตามินครบ หรือทุกอย่างอะไรมันครบเนี่ย มันก็ทำให้ดูทำให้มันเติมเต็มซ่อมแซมพวกบำเรอเขาเรียกว่าซ่อมแซมพวก พวกเซลล์ ระดับชั้นผิวลึกอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีขึ้นนะ คือถามว่าจะกิน ถามว่ากินยังไงให้มันเห็นผลต้องใช้เวลาเท่าไหร่คือจริงๆต้องกินเป็นประจำนะครับ แล้วก็เลือกที่ เลือกเลือกยี่ห้อที่สามารถไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็ แล้วก็ไม่มีสารตกค้าง สิ่งที่บัมเลือกวีอ่ะเพราะว่าเอาจริงคุณหมอ เป็นแบรนด์ของคุณหมอ แล้วคุณหมอเขาคิดสูตรแล้วคุณหมอเขาบอกไว้เลยว่าเขาคิดถึง คนคนผู้ผู้บริโภคเป็นหลัก ในการที่ใช้ต่างๆ เขาก็เลยถึงว่า ปริมาณในแต่ละวันในการที่เขาให้อ่ะก็คือเพียงพอแล้วก็ให้ร่างกายได้ดูดซึมแล้วก็มันไม่มีสารตกค้างอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่มันมีที่สารให้ความหวานก็คือสุคราโรสร้อยเปอร์เซ็นต์ กินยังไงก็คือกินให้แบบประจำบางคนบอกว่าเฮ้ยต้องแบบ ต้องเปลี่ยนทุกๆสามอะไรนะ ทุกๆสามเดือนให้เปลี่ยนทีแต่ผมมากินมาประมาณ เกือบเจ็ดเดือนแล้ว ก็รู้สึกว่ามันก็ปกติแล้วก็ผมเป็นคนที่เข้าโรงพยาบาลบ่อยเพราะว่าเนื่องจากเป็นสายกินเนาะสายกินก็บางทีเรากินอะไรที่มันผิดแปลกไปอ่ะมันก็อาจจะทำให้ท้องลำไส้แปรปรวนได้ ก็เข้าโรงพยาบาลทุกครั้งที่เข้าโรงพยาบาลอ่ะทุกคนที่เข้าโรงพยาบาลจะรู้ดีเลยว่า มันต้องตรวจเลือดคือต้องเจาะเลือดไปตรวจเรื่องหาค่าน้ำตรงค่าน้ำตาแล้วก็ค่าตรงค่าตับค่าไตอะไรเงี้ยทุกอย่างของผมอ่ะปกติตลอดตั้งแต่ สอง สองปีที่ผ่านเนี่ยมาเนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผมเข้าโรงพยาบาลผมเข้ามาประมาณเกือบสี่ครั้งเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องท้องท้องอะไรด้วยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องตอนนั้นมันเป็นเกี่ยวเรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงมันก็ทำให้แบบเหมือนเจ็บคอแน่นหน้าอกอะไรเงี้ยเป็นปกติอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าตัวเองตัวเองเป็นโควิดแต่จริงๆเราไม่ใช่ ตรวจโควิดมาห้ารอบแล้วแล้วเราก็รอดทุกครั้งเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราขอบคุณมากที่เราไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ ทุกอย่างก็ดูแลตัวเองให้มากขึ้นออกกำลังกายเดี๋ยววันนี้ครับก็ เพิ่งจัดห้องนอนใหม่ แล้วก็มีที่พอดีแล้วก็เราก็สามารถทำได้เพราะว่าข้างล่างอ่ะมันมีหมา มันมีหมาก็เลยก็เลยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็เลยพอจัดห้องนอนใหม่ก็เลยอยากจะออกกำลังกาย ผมไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากแล้วก็พอพอดีซื้อ Ring Fit มาก็วันนี้จะมาลองเล่นดูแล้วก็ มาดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหมเพราะจริงๆแล้วว่า เอาจริงนะออกกำลังกายอ่ะมันต้องอย่างน้อยอ่ะอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสามครั้งต่อวันเอ้ยต่ออาทิตย์ นั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรมากวันนี้แค่อยากมาพูดเฉยๆว่า ทำคือคนหลายคนถามว่า ต้องกินกี่เดือนคะอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆอ่ะมันต้องกินเป็นประจำเพราะว่ามันแค่อาหารเสริมมันไม่ใช่ยาวิเศษ มันก็เลยต้องกินเป็นประจำแล้วก็ต้องหา หาผลิตภัณฑ์หรือหาสินค้าหรือหายี่ห้อที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารตกค้าง หายังไงหรอคุณก็ต้องไปอ่านดูว่าที่มาที่ไปโรงงานเขาผลิตที่ไหนได้มาตรฐานหรือเปล่าไม่ใช่เน้นถูกเพราะจริงๆอ่ะการที่เราเน้นถูกอ่ะถามว่ามันมีในโลกไหมมันก็มีแต่มันมีน้อยมาก แต่ถามว่าไอ้สิ่งที่มัน สิ่งที่มันมันตอบโจทย์แล้วทำให้เห็นผลน่ะมันก็มันก็ราคามันก็ต้องประมาณประมาณนึง นะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากสนใจที่ <coughs> อยากจะลองผลิตภัณฑ์ของ V สามารถทักเข้ามาหาบอมได้นะครับขอบคุณครับ ออกกำลังกายก่อนแล้ว